อุ้ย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  เดี๋ยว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  ผมเดินเข้าไปข้างในทุกคน
ไงลูกไง
ผมต้องเดินเข้าไปข้างใน ขอเดินก่อน
เป็นไงปาล์มเทียบกับคาเฟ่แมว
เอาเหรอ กินมะเขือเทศได้เหรอ
อ่า
อ่าอ่ะ
ไปเลย
อ่ะโอเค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  เอาสินะ
เร็วๆมึงกลัวอะไรปาล์ม
อ้าวอ้าว
มึงกลัวหมาเหรอ
กลัวหมดแล้วอ้าว ไปละหนึ่งโอ้โหนิ้วนิ้วหายไปนิ้วหายไปอันหนึ่ง
ไหนนิ้วหายไหน
เอ้ยเอาเยอะ มาก่อนรอก่อนโอ้ย เอากินไหม อ่าต่อต่อต่ออ้าว
มาเพิ่มแล้วปาล์ม มาเพิ่มแล้ว
อันนี้จะเอาอีกแล้วเหรอไอ้เห็นตัวขี้ตัวนี้ขี้อ้อนว่ะ อ่ะขี้อ้อนกูให้กูชอบโอ้โอ้โห
เหนียวป่ะ เหนียว
แห้งๆกูเอา จะกินให้ได้เลย เฮ้ยเท่ว่ะ
เฟี้ยวไหม ได้
เออ มังสวิรัติโอ้โห จะเอาอีกเหรอ
ดูดิ ดูมองดิ คือคำเหม่งนะ
ไปเลย
โอเคหนึ่ง นี่ลูก
เขาให้แบมือ
เออเก่งเก่งเก่ง
แล้วก็ให้มันกินในมือโอ้โหไม่งั้นกัดนิ้วนะ
ทำไมอ่ะ ทายดูมือไหน อุ้ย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 เยอะ
เฮ้ยคุณดูรักสัตว์มากอะ
เอาแน่นอนผมรักษาอุ้ยอุ้ย
นั่นไง นั่นไง ไปเอามะเขือเทศมาอีก ไล่สวนหนึ่ง
ให้ตัวนี้ตัวนี้สงสาร ตัวนี้แลบลิ้นแบบแลบลิ้นใหม่อ่ะหนูแลบลิ้นใหม่ลูกโอ๊ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย เอ้ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย ไอ้ไอ้ตัวนี้เออ
โอ้ ย นี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะหนักเหมือนกันนะ
ใหญ่หนักหนักอุ้ยอุ้ย อืมอืม
กินมันเข้าไป กินมันเข้าไป กินกินหมาให้ดูดิ
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วลูกหมดแล้ว
เอาอีก
เอาอะไรเอาอีกเหรอ
เอาเป็นเอาเป็น บะหมี่เกี๊ยวได้ไหม
อืม อืม อืม
อืม
อืม
เฮ้ยเอาว่ะเอา
อุ้ย อุ้ย
จิกลงไปจิกลงไป
อุ้ยอุ้ย
จิกลงไป จิกลงไปไอ้หนูจิกลงไป
อุ้ย
อุ้ย
อืม
กูสบายใจละ
อุ้ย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  ก็อันนี้อยู่ที่ The Wrinkle Pug House นะครับอยู่ตรงจุฬาอันนี้จุฬาอะไรนะครับซอยสี่
มัน หมานอนอยู่หมานอนอยู่
อ๋อจุฬาซอยหกนะครับ
หมานอนอยู่
อยู่ตรงจุฬาซอยหกก็จะเป็นคาเฟ่ที่มีแต่หมาปักนะครับ แพนกล้องได้แพนกล้องไป อ่า
มาเต็มเลย
น่ารักมากเลย
อ่า
วิธีการเล่นกับปักเนี่ยไม่มีอะไรเลยง่ายมากคือมีของเล่นกับมีอาหารสองอย่าง
อ่ะ
ของเล่นเนี่ยก็กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอา
อันนี้นะ
ได้
อ่าโอเค มาจริงวะ
เห็นไหม
ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว Thank you มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่ให้เว้ย แล้วตอนนี้ทำไงต่อ
ฮะ
ทำไง
เล่นไงเล่นกับเขา
แย่ง แย่ง สะบัดดิ มีเสียงมีเสียง
มีเสียง
มีเสียงแห่ นั่นนั่น
อุ้ย
คือคือเราสามารถจะแบบงับไว้โดยที่แบบ งับไว้โดยที่แบบ แล้วก็หลับห่วงห่วงนอนได้เลยอะ เหนื่อยแทน อืมเอาเข้าไปเข้าไปเข้าไปเอาเข้าไป เข้าไปเอาแย่งกันแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แย่งกันแย่งกัน ได้แล้วเฮ้ยได้แล้ววะ ได้แล้ววะได้แล้ววะครับ มา โอ้ ลุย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 เอ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่กลัวเลย
ปาล์ม อะไรอยู่หลังกูวะ
อะ
อะไรอยู่หลังกูวะ
หมาหมาหมาเท่อยู่นะ
อะไรอะลูก
วันลบวันลบ
เอาอะไรลูกหืม
สู้ดิสู้ สู้ สู้กัน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเมื่อกี้มันโดดเมื่อกี้มันโดดนังปัก เอาสีสีเหลืองเรียบร้อยเกมโดนกูหลอก โดนกูหลอกแล้ว
อุ้ย ไงลูก
เอามาเว้ย
เฮ้ย
มาเว้ย
เฮ้ย
ก็คือ
น่าไง
ก็คือ
อ้อนมาอ้อนมาอ้อน
มานั่งบนตัก เออ
อันนี้ชื่อมอลลี่ป้ามอลลี่
มอลลี่
อันนี้น่าจะน่าจะแก่สุดเลยมั้ง
แตก
ว่าไงลูกโอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วความชอบชอบอะไรมากกว่า
เออ
ชอบแมวหรือหมามากกว่า หรือคนละแบบ
คนละแบบเออคือถ้าคุณอยากไปแบบ แบบ แบบ อยู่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 เองอ่ะแล้วแบบมีแบบแบบวิวสวยๆอ่ะ
อืม
มาหาแมว เพราะว่าไม่ค่อยสนใจ แต่ถ้าอยากมาเล่นจริงๆมาหาหมา มันเล่นตลอดเวลา นี่แล้วผ่านไอ้ปักมันเหนื่อยนี่ขนาดว่ามันเหนื่อยง่ายนะ
อืม
<laughs> มันก็ไม่หยุดนะ
ดูดินั่งนิ่งเลยนะ
เออ
มาเองนะประเด็น
ก็ไม่ได้เรียกอะไรเลย เมื่อกี้ก็คืออาจจะมีเสียงเสียงหมาคนเข้ามานะครับ
ฟาร์มฟาร์ม
มาอีกแล้วว่าไงลูกว่าโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่มือกู มือผมนิ้ว นิ้วขาด
ฟาร์ม
ฮะแอปเปิลวะ <laughs> เสียงนิ้วกูอีกแล้วอุ้ยอุ้ย
อืม
อุ้ยเมื่อกี้มันมองเห็นไหม
หมดแรงแล้ว <laughs> หมดแรง
หายใจแรงเลย
เอาเอาเอา เอา
ไปแล้วไปแล้วเอาแล้ว
เชี่ยหลับ หลับจริงจังเลยเฮีย
อ่ะ
หลับตาปิดเลยอะ
แล้วคือกูต้องทำไง ควรจะทำยังไง
ไอ้เหี้ย
พร้อมหนึ่งสองสามแล้วดิ้นแป้ เออ ไม่ไม่เล่นอะไรเลย เลียหูดิ อีเลียเลียเลียแล้ว อี อีอี อ่ะ
อันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
มาแล้วโอ้ย อุ้ย
มาเว้ย
โอ้ย โอ้ย
หมดเลยไม่เก็บไว้เล่นเลย
ฮะ ขอมือก่อน ขอมือยังไงขอมือนั่งลงขอไฮไฟเออ ขอมือก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งลง เออ
เฮ้ย แจ๋วแจ๋ว
นั่งลงนะนั่งลงก่อน เออ
เฮ้ยได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
โคตรเท่
นั่งลง ร้องเพลงชาติก่อนร้องเพลงชาติก่อน
เฮ้ย ร้องเพลง
ประเทศไทยเฮ้ย
ไม่ได้ร้องไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว
นั่งลง
เฮ้ย
ขอมือ
ได้ทุกตัว
อ่า ขอมือ
เฮ้ย
ไฮไฟเออ
เฮ้ย ทำไมไม่เล่นตั้งแต่แรกวะ
อ่ะ ไม่เล่น นั่ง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 ลง ขอมือ นะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนขอมือ ไฮไฟเออ
ขอบคุณครับ
อ่า มีแบบตัวไหนแบบกิ้งได้ไหมครับ
ไปข้างนอกตัวหนึ่ง
อ๋อเหรอ
น้องตัดตัวตัด
อันนั้นกิ้งได้เหรอ
ใช่แต่คนนี้หมอบได้
อ๋อเก่งจัง เอาเหรอนั่งลงลูก
หมอบหมอบคืออะไร
นั่งลงนั่งลงก่อน
เอา
นั่งลงก่อน
ไฮไฟ
นั่งลงก่อน
ไฟ
เออหมอบได้ไหม
หมอบ
เฮ้ยอ๋อนี่คือ
เฮ้ย
คนนี้
ไม่
หมอบ
ทำได้นะคะตัวดำ
ธรรมดาเหรอครับ
ได้
นี่คือหมอบเหรอ
ใช่ไม่คือหมอบ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอุ้ย
คิดไปเอง
เดี๋ยวดู พอหมดปุ๊บ
อาหารหมด อาหารหมดก็คือหมดหมดรอบ
หายหมด อ่ะอันนี้อยู่กับพี่เจ้าของร้านนะครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อแต้มค่ะ
พี่แต้มนะครับผมเดี๋ยวให้พี่แต้มแนะนำร้านนิดนึงครับผม
ร้านก็ชื่อ The Wrinkle Pug House นะคะอยู่แลบแลบบรรทัดทองจุฬาซอยหก
ครับผม
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะตั้งแต่เที่ยงจนถึงทุ่มครึ่ง
ครับ
ก็ตอนนี้มีน้องปักทั้งหมดสิบเอ็ดตัว
ครับผม
วันนี้
รวมตัวนี้ด้วยไหมฮะ
ของที่ร้านรวมอ่ะตัวนี้เป็นอาม่าเอวา
อามาเอวานะครับ
เป็นน้องหาบ้านรับมาเลี้ยงก็จะมี
อ๋ออันนี้คือ adopt มาเหรอครับ
ใช่ adopt มา
อ๋อ
มี adopt ทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็จะเป็นลูกหลานข้างในร้านอีกประมาณเจ็ดตัว
อืม
ค่ะ
น่ารักมากนะครับ จริงๆวันก่อนจะมาแล้ว แต่ว่าไปเปิดเปิดดูในเฟซ
ไม่ปิดไอ้ไม่เปิด
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วมาถึงแล้วด้วย
วันหยุดก็เปิดนะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์
เอาเดี๋ยวนะครับเราเปิดใช่ไหมครับ ได้ครับ
ก็จองเข้ามาก่อนเป็นรอบละหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เอาเลยฝับ
อืม งำ
ฝับ
<laughs>
อันนี้เรา
นั่นมึงถ่ายอะไร
เป็นแม่พันธุ์แล้วฟาร์มปิดช่วงโควิด
อ๋อ
เขาเจ็ดตัวเลยหลังอันนั้นนะ
ครับ
เขาแบบเลยให้ในกลุ่ม
ครับ ไปลูกไป อืม ก็วันนี้สนุกสนานมากนะครับ อุ้ย ระงับกูไหมเนี่ย
ครับครับ ไอ้ดีกัดไอ้ดีกัดอยู่
ถ้าใครชอบก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook The Wrinkle Pug House นะครับ
ไปไหนล่ะ
ก็ต้องจองเวลาเข้ามาก่อนเนาะมัน
ไอ้แสบคุยกับกูก่อน
walk in จริงๆ walk in ได้แต่ว่าจองเข้ามาดีกว่า จะได้คนละประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เปิดตั้งแต่เที่ยงถึงหนึ่งทุ่ม
ใช่ เที่ยง ถึงหนึ่งทุ่ม
วันศุกร์ถึงอาทิตย์ นักขัตฤกษ์ก็เปิดนะครับ เพราะฉะนั้นจันทร์ถึงพฤหัสก็ไม่ต้องมานะฮะ
เออ
อ่ะอุ้ม
อ่ะ
วันนี้ลาไปก่อนกับถั่วแปบและถั่วตัด
ลาไปก่อนกับตัวแปรและตัวตัดนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย